มาดูสำหรับตัวแทนใหม่นะครับ ที่ยังไม่มี iPad iPhone นะครับ ที่จะลงโปรแกรม Tl pro ของไทยประกันทำยังไงนะครับ สำหรับคนที่มียังใช้สมาร์ทโฟนอยู่ เข้าไปตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ Google เลยนะครับ เข้าไปที่ Google เลย เข้าไปที่ Google นะครับ ง่ายๆ เข้าไปที่ Google ไปที่ Google นะครับ ไปที่ Google ไปที่ Google นะครับ คลิกที่ Google แล้วไปพิมพ์นะครับ ไปพิมพ์คำว่า Tl Pro Plus ล่าสุดนะครับ นี่ Tl Pro Plus ล่าสุดนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น Tl Pro Plus Lonic V6 นะครับ Lonic V6 เราก็ไปจิ้มเลยนะครับ นี่ ไปจิ้มเลยนะครับ ไปจิ้มเลย เข้าไป Tl Pro Plus V6 นี่ จิ้มเลยนะครับ นี่ จิ้มเข้าไปเลย ใน Tl Pro Plus V6 แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ ขึ้นตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ไปจิ้มเลย นี่ เข้าไปเลยนะครับ ดูมันก็จะขึ้นมาให้ มันก็จะขึ้นมา นี่ สมาร์ทโฟนนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็น Oppo Oppo เป็นสมาร์ทโฟน เห็นไหม มันก็จะขึ้นมาให้ นี่ เราก็เข้าไปเลยนะครับ เข้าไปเลย เข้าไปสู่ระบบ นี่ ตัวแทนใหม่ก็ใช้รหัสผมเข้าไป 431 43116517 นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผมเข้าไป เดี๋ยวผมจะบอกรหัสนะครับ สำหรับตัวแทนใหม่ในทีม เฉพาะทีมของผู้บริหารศูนย์อานนท์นะครับ มันก็จะเข้าไปได้นะครับ เข้าไปได้ ไปคำนวณเบี้ย นี่เข้าไปเลยนะครับ นี่ทำตัวแทนใหม่ มันบ่ยากหรอกพี่น้อง อย่าคิดว่ามันยาก ไม่ต้องไปมีปัญหาว่าไม่มี iPhone ไม่มีเงินซื้อ เอ้ย ไม่มี iPad ไม่มี iPhone ยังไม่มีเงินซื้อ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ใช้สมาร์ทโฟนนี่ก็ได้ เข้า Google ไปก่อน ตัวแทนใหม่ใช้รหัสผู้บริหารศูนย์ ใช้รหัสผ่านของผู้บริหารศูนย์ อานนท์ สมหวังนะครับ สำหรับเฉพาะทีมงานผมนะครับ เฉพาะคนใหม่ในทีมงานที่สมัครตัวแทนใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรหัสผ่านผมเข้าไป ก็ไปคำนวณเบี้ยนะครับ เข้าไปคำนวณเบี้ย อ้าว สมมุติ นางสาวรวย นามสกุลออมทรัพย์ นางสาวรวย นามสกุลออมทรัพย์ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ พิมพ์ชื่อเข้าไป พิมพ์ชื่อเข้าไป แล้วก็เห็นไหมครับ อายุใส่วันเดือนปีเกิดเข้าไปนะครับ สมมุติเกิดนี่อายุมันก็จะคำนวณให้ ใส่อาชีพเข้าไปนะครับ อาชีพอะไร สมมติเป็นนักศึกษาเนาะนักศึกษา สมมตินักเรียนเห็นไหมนักเรียนนักศึกษา เราก็ไปจิ้มเข้าไปนะครับ ลักษณะอาชีพเห็นไหม เรียนหนังสือ ตกลงคราวนี้เองนะครับ ทีนี้ก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร นะครับ ง่ายๆง่ายๆง่ายๆเข้าไปเห็นไหมครับ มาตรงนี้ครับ มาตรงนี้แบบประกันทั้งหมดนี่เราไปคลิกตัวนี้ครับ คลิกตัวนี้เลือก นี่เลือก นี่เลือกแบบประกันนะครับ เลือกแบบประกัน นักเรียนนักศึกษา นักเรียนนักศึกษาก็ไปเอาแบบ ชอบแบบไหนครับ แบบประกันมันมีหลายตัว ก็เลือกเอาเลยนะครับผมแนะนำให้เป็นทรัพย์ปันผลก็แล้วกันเนาะ ทรัพย์ปันผล สมมติว่าเราจะเสนอทรัพย์ปันผล เราก็เลือกเลื่อนเลื่อนไปนะครับมันก็จะบอก มีทำด้วยแบบมันได้ประกัน เลือกเอาครับทรัพย์ปันผลเอาทรัพย์ปันผลนี่แหละนี่ เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปนะครับ เห็นไหมเลื่อนไป มันมีธนทรัพย์ธนทรัพย์นี่ก็เบี้ยถูกอยู่เป็น20 25 30ลองไปดูถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเอาทรัพย์ปันผล เลื่อนเลื่อนไปครับเลื่อนไป มันจะมีบอกอยู่นะครับ แบบประกันแต่ละแบบ เดี๋ยวค่อยมาศึกษาเอาเดี๋ยวผมสอนให้ ผมเทรนให้แต่ละแบบ ช่วงนี้เอาแบบที่ ขายดีไปก่อน ยอดฮิตก่อน ยอดฮิต ขายดีติดอันดับ top top คนนิยมมากลูกค้านิยมมากตัวนี้นะครับ ของไทยประกันเป็นแบบประกันทรัพย์ปันผลนี่นักเรียนนักศึกษา นักเรียนอนุบาลประถมมัธยมทำได้หมดมีทุนการศึกษามีปันผลให้ เห็นไหมครับเนี่ยมันมีสองตัวนะครับ สองตัวคือทรัพย์ปันผล1 20/20 ปี สัญญา20 ปี และอีกตัวหนึ่งทรัพย์ปันผล 20/20 EJ ตัวนี้เนาะ จิ้มไปเลยจิ้มไปเลยทรัพย์ปันผล EJ ปั๊บมันก็จะขึ้นมา มันทุนมันขึ้นดีดขึ้นมาให้1 ล้าน เราก็คลิกออกมันเยอะไป มันเยอะไปเราก็เอาสักสมมติเอา100,000สมมติเอา100,000 คลิก C ออกนะครับ คลิก C ออก C เปลี่ยนเป็น 100,000 มันก็จะขึ้นให้ ขึ้นให้นะครับ เบี้ยเป็นรายปีใช่ไหม เขาก็จะส่งรายปีก็คลิกรายปีนะครับ ถ้ารายเดือนก็คลิกรายเดือน มันก็มีให้เลือกให้ นี่มีให้เลือกให้นะครับ รายเดือน 3 เดือน 6 เดือน ปี ถ้าจะเอารายเดือนก็คลิกเข้าไป มันก็จะเปลี่ยนเบี้ยรายเดือนให้นะครับ ถ้าจะเอาเห็นไหมขึ้น 610 บาทต่อเดือน หรือวันละ 20 บาท ถ้าจะส่งลูกค้าจะส่งราย 3 เดือนก็คลิกราย 3 เดือนเข้าไป มันก็จะเปลี่ยนเบี้ยให้ ถ้าจะส่ง 6 เดือน ปีหนึ่งสองครั้งก็เลือกเอา 3,540 บาท ปีหนึ่งสองเทื่อส่งราย 6 เดือนก็ได้นะครับ นี่ก็เลือกเอา ถ้าส่งรายปีก็ไปคลิกรายปีเห็นไหม มันก็จะขึ้นให้เห็นไหม สมมติว่าส่งรายปี ทีนี้สัญญาเพิ่มเติมมันก็จะมีอ1อ1ก็คุ้มครองอุบัติเหตุเสียชีวิตตายขาดด้วนนะอุบัติเหตุหนักได้นะครับนี่คจ2ฆาตกรรมถูกทำร้ายร่างกายนี่คจ1นะ ถ้าอายุเกิน 5 ปี ต่ำกว่า 5 ปีขายอ1กับคจ1เสริมได้ ถ้าอายุเกิน 5 ปีเราก็ไปคลิกอ2เลย สมมติอ2ขึ้น 100,000ก็ขึ้นรายเบี้ยให้ด้วยปีละ600คจ2มันก็ขึ้นให้ฆาตกรรมจลาจล ถูกทำร้ายร่างกายถูกฆ่าถูกฆาตกรรม คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุอ3มันขึ้นให้งบครั้งละ 20,000 ต่อครั้งใช่ไหม เราจะเอา 11,000 ก็ได้ก็คลิกลงก็ได้ ถ้า 10,000นะก็ให้ สมมติถ้าเอา 20,000 ก็เอาไปเลย ถ้าเอา 30,000ถ้ามันไม่ให้โปรแกรมมันก็จะขึ้นว่าอย่างนี้ ซื้อได้แค่ 20% ของทุนประกัน คือได้แค่ 20,000 มันก็จะบอกไว้นี่ ถ้ามัน เอา 30,000 ไม่ได้นะครับก็จะบอกอย่างนี้ พอ ต่อไปตัวที่ อีกตัวหนึ่งก็คือรพ รพนี่ก็คือ ค่ารักษาพยาบาลรายวัน เจ็บป่วยไข้อุบัติเหตุ เป็นไข้เป็นหวัดนอนโรงพยาบาล เป็นเงินชดเชย เดี๋ยว นี่นะครับรพ มันขึ้นมาให้คืน เป็นเงินชดเชยให้ 2,000 ต่อวัน เจ็บป่วยไข้อุบัติเหตุนอนโรงพยาบาลได้เงินชดเชยวันละ 2,000 สูงสุด 1,250 วันมีประกัน7โรคร้ายด้วย ในนี้นะครับ รายละเอียดก็จะบอก ต่างๆอยู่ในกรมธรรม์ นะในใบเสนอขายก็มี สมมติว่าเราจะเอาค่าชดเชยวัน ละ 1,000 2,000 ถ้ามันเยอะไปเราก็ลดลงได้ เอาวันละ 1,000 ก็ได้นะ เอาวันละ 500ได้ไหม วันละ 500ก็ได้ 500ก็ได้แต่มันน้อยนะครับ 500 500มันได้ไหม500ก็ได้ แต่มันได้น้อย เพราะฉะนั้นถ้าจะเสนอต้องเอาวันละพันเลยเงินชดเชยนะครับ เบี้ยก็จะขึ้นให้2,500เห็นไหมนี่แค่นี้ก็พอแล้วนี่สำหรับนักเรียนนักศึกษาที่ควรทำงานนะครับ มันก็จะขึ้นประกันสัญญาหลักให้ เบี้ยก็ขึ้นจากเครื่องเบี้ยรวมใช่ไหมเบี้ยรวม แล้วก็เบี้ยสัญญาอุบัติเหตุอ2คุ้มครองอุบัติเหตุ คุ้มครองภัยจราจรเกิดอุบัติเหตุมีเงินชดเชยให้ มีค่ารักษาพยาบาลครั้งละ20,000ไม่จ่ายเงินเอาไปเสร็จมาแลกคืนเห็นไหมเอามาแลกคืนได้ครั้งละ20,000ไม่เกินที่งบเราซื้อไว้นะครับเจ็บป่วยไข้อุบัติเหตุนอนโรงพยาบาลเบิกได้ มีเงินชดเชยให้วันละพันเบี้ยมันก็ขึ้นให้นะครับ เบี้ย2,500รวมหมดทุกตัวมันก็จะขึ้นมานี่นี่ขึ้นมาขึ้นมาโอ้เห็นไหมมันก็จะขึ้นเบี้ยรวมมาให้ว่าเบี้ยรวม10,895 บาท เบี้ยประกันภัยหลัก6,820เบี้ยประกันภัยเพิ่มเติม สัญญาเพิ่มเติมนะครับ 4,075 บาท รวมเป็น 10,895 บาทโอเคแล้วเราก็บันทึก บันทึกเรียบร้อย แล้วก็เห็นไหมโอเคนะบันทึกสำเร็จมาแล้วก็บันทึกกันสำเร็จไปปุ๊บแล้วก็เข้าไปใบเสนอขาย ใบเสนอขายปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเห็นไหมใบเสนอขาย มันก็จะขึ้นไปที่รายละเอียดเนี่ยรายละเอียดต่างๆนี่อันนี้คำนวณเบี้ยสำหรับคนใหม่นะครับ คนใหม่สำหรับตัวแทนใหม่ที่ยังไม่มี iPad iPhone ใช้สมาร์ทโฟนนะครับคำนวณเท่านี้ ก็นำเสนอบอกลูกค้าไปนะครับ ส่วนผลประโยชน์อื่นๆถ้าเป็น iPad iPhone เนี่ยมันก็จะดีหน่อยว่าสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ส่งเป็นไฟล์เข้าไปให้ลูกค้าได้นะครับ ถ้าเป็น iPad หรือ iPhone นะครับ ก็จะส่งเป็นรายละเอียดเข้าไปให้ลูกค้าได้ แต่ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนมันก็จะได้เบื้องต้น นี้เหมาะสำหรับแก้ไขปัญหาตัวแทนใหม่ ที่ยังไม่มีเงินซื้อ iPad หรือ iPhone แค่คำนวณเบี้ยนะครับพูดให้ลูกค้าฟังผู้สนใจฟังได้ว่าแผนโครงการนี้สัญญาทรัพย์ปันผล 20/20 ปี เบี้ยรายปีหรือรายเดือนราย3เดือนรายเดือน ส่งปีละเท่านี้ สัญญาเพิ่มเติมอุบัติเหตุป่วยไข้ภัยจราจรนอนโรงพยาบาลเบิกได้วันละพันรวมเบี้ยประกันเท่านี้รายละเอียดอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้ายังไม่ชัดเจน ลองเปิดไปดูนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดให้ตรงนี้ นี่รายละเอียดให้ เราสามารถแคปหน้าจอได้นะครับ นี่เห็นไหม รายละเอียดของแบบประกันตัวนี้ก็จะบอกไว้ว่า นี่ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนมันก็จอเล็กเนาะ ไม่เหมือน iPad มันก็จะบอกย่อๆ เป็นบอกว่าสัญญา 100,000 รับเงินคืนปีละ 2,000 ตั้งแต่ปี 2 ปี 19 ครบสัญญารวมแล้วได้เงินคืนเป็นเงิน 36,000 บาท ครบสัญญารับเงินอีก 110% คือ 110,000 บาท เห็นไหม รวมแล้วทั้งหมดเป็น 146,000 บาท นี่มันก็จะบอกรายละเอียด เราก็แคปหน้าจอเอา แคปหน้าจอได้ แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอปั๊บ สุด 3 นิ้วครับ แคปหน้าจอส่งไปให้ลูกค้าดูได้ แคปหน้าจอส่งให้ลูกค้าดูได้ นี่คือรายละเอียดของมัน เราอยากดูรายละเอียดว่าถัดไปก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ภัยจลาจล คุ้มครองอุบัติเหตุ ป่วยไข้นอนโรงพยาบาลเบิกได้ มีรายละเอียดยังไง แล้วก็คลิกเพิ่มเข้าไป มันก็จะมีรายละเอียดให้ รายละเอียดให้ นี่คลิกเข้าไป เห็นไหม มีรายละเอียดให้ ก็จะแคปหน้าจอเอา แคปหน้าจอไปให้ลูกค้าดู ให้ผู้สนใจดู เปิดให้เขาดู อธิบายให้เขาฟัง โทรคุยกัน สนใจก็หยิบเอกสารมา สำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน ของผู้ทำประกันกับผู้รับประโยชน์ ถามอายุน้ำหนักส่วนสูงมา เบอร์โทรศัพท์มา เอาเงินมาเนี่ย เท่านี้ก็ส่งเข้ามา โอนเข้ามา ส่งเข้ามาไลน์ผม เดี๋ยวผมกรอกให้ นี่สำหรับตัวแทนใหม่ในทีมนะ เฉพาะทีมผู้บริหารศูนย์อานนท์สมหวัง ให้การกรอกส่งให้นะครับ นี่ก็จะมีรายละเอียดให้ รายละเอียดทุกตัวแหละ มันก็จะบอกให้ โอเคนะครับ ง่ายๆ แค่นี้เอง แก้ปัญหาตัวแทนใหม่ที่ยังไม่มีสมาร์ทโฟน ยังไม่มี iPad iPhone